อนารยะงองูอกตัญญูกับอกตัญญูอันไหนไม่ตรงข้ามกัน
กอไก่
ตอบกอไก่ถูกคติกับอคติ35ข้อใดใช้คำถูกต้องกอไก่เขาเจียนใบตองให้เป็นฝอยขอไข่เธอหั่นมะเขือเทศเป็นแว่นๆคอควายแม่เฉือนหนังปลาออกจากเนื้ององูพ่อผ่านเปลือกมะม่วงอย่างชำนาญข้อใดใช้คำถูกต้อง
เออเขางง
ตอบกอไก่เขาเจียนใบตองให้เป็นฝอย
ทำไม
เจียนใบตองให้เป็นฝอยรู้จักเจียนไหม
ไม่รู้จัก
เนี่ยสมมติเอาใบตองมารู้จักใบตองไหมใบกล้วยแล้วเธอเอาเข็มมาหนึ่งอัน กรีดลงกรีดลงกรีดลงเนี่ยเหมือนชุดเชียร์ลีดเดอร์เคยเห็นไหม
อืม
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วทำไมมันไม่ถูก
มันถูกไง เจียนใบตองให้เป็นฝอยถ้าเจียนมันจะเป็นฝอยไงแต่ถ้าเธอใช้มีดตัดมันก็ไม่เป็นฝอย คำว่าเจียนแต่ฉันเข้าใจว่าคำว่าเจียนใช้แต่กับเจียนหมัก36ข้อใดไม่เป็นประโยคกอไก่เขาอ่านนวนิยายที่เขาชอบขอไข่หนังสือการ์ตูนของเขาไม่กี่เล่มนั้นคอควายรูปภาพที่แขวนข้างฝารูปนั้นเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามงองูคุณย่าของเขาทำอาหารได้ทุกชนิดและอร่อยด้วยคำตอบคือ
คำถามว่าอะไร
คำไหนไม่เป็นประโยคคือฟังแล้วไม่รู้เรื่องนั่นแหละเขาเรียกว่าไม่เป็นประโยค
คอควาย
ขอไข่หนังสือการ์ตูนของเขาไม่กี่เล่มนั้น
มันก็เกือบประโยค
เกือบเป็นแต่มันไม่เป็นมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
เป็นได้แค่พี่น้อง
ถ้าเติมเข้าไปว่าน่าอ่านมากเนี่ยจะกลายเป็นประโยคเลยถ้าเติมข้างหลังเข้าไปอ่ะ
ของหนังสือการ์ตูนของเขามีแต่การ์ตูนวะ
เออหนังสือการ์ตูนของเขาไม่กี่เล่มนั้นน่าอ่านมากน่าอ่านทุกเล่มอะไรเงี้ยโอเคนั้นจะกลายเป็นประโยคทันทีแต่อันนี้มันเหมือนกับว่าจะพูดขึ้นมาลอยๆแต่ไม่จบประโยค ใช่ไหม
เออก็ถูก
30